เจ้าหมาน้อยน่ารักจังเลย น่ารักที่สุดเลยฮะ ลูกหมาน้อย เจ้ามีแม่ด้วยแฮะ น่ารักจริงๆเลย เดี๋ยวฉันจะ ให้เดี๋ยวเธอเล่นกับ น้องๆก่อนนะ หน่อยมันลูกหมาเยอะมากเลยอ่ะ ใช่ มาถ่ายคลิปดีกว่าไหม มาร้องเพลงร้องรำทำเพลง กว่าไหม น้อ ก็ดี ร้องรำทำเพลงดีกว่า ฉันร้องเพลงเองนะ ได้สิได้สิลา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  ลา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  ฉันถ่ายคลิปให้มา ลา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  ลา ลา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  ลาลา เธอไม่รู้จักฉันหรือเปล่า ฉันไม่เคยเจอเธอมาก่อน ทำไมเธอถึงจิตใจดีจริงๆเลยนะ แต่ทำไมฉันเดี๋ยว แต่ทำไมฉันรู้สึกเหมือนกล้องมันดูแปลกๆนะ ฮะแต่ทำไมในกล้องสีผิวฉันถึงเข้มจังเลย ไม่รู้เหมือนกันแฮะ อะไรเนี่ย ขอดูรูปถ่ายนี้หน่อยสิ คุณ ก็ผิวขาวนะ แต่ดูในกล้องสิเธอผิวดำมากเลยอะ เนี่ย แต่คิดมากไปหรือเปล่าเธอก็ดูหล่อเหมือนเดิมนี่นะ แต่ในกล้องมันดูผิดปกตินี่นะ ทำไมฉันกับเธอถึงผิวดำจัง ช่างเถอะ เก็บไว้เหมือนเดิมดีกว่า แปลกๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายอัปเดต เพราะว่าไม่นานหมาตัวใหญ่ตัวนี้ก็จะหายไปแล้ว เพราะว่าหมาตัวใหญ่นี้มันเป็นบั๊กนะ ฉันเสียใจจังเลย นี่ เดี๋ยวฉัน นี่ คอยดูไว้เลยนะ ฉันจะต้องอุ้มมันแล้วก็เดินพาไปไหนก็ตลอด แต่เวลาบวกตัวละครนะสิ ยากมากเลย อือหือ ไม่อยากเสียมันไปจริงๆนะ มันน่ารักจริงๆ โอ้ไม่ต้องเสียใจนะ ยังไงใหญ่ก็หายไป เพราะมันคือบั๊กอะ แต่เราค่อยทำใหม่ก็ได้ ฮ่าฮ่า น้องหมาหายไปแล้ว หมาใหญ่หายไปแล้ว แง่แง่กันได้ไงแง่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 โอ๊ยทำไมกันนะ ไม่อยากก็เชื่อเลย นี่ลูกจ๋าลูกก็ต้องไปเรียนแล้วนะ ขอบคุณค่ะ ลืมสิ่งร้ายๆไปนะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตชีวิตของเด็กน้องในบ้านของเรานะบ๊ายบายจ้า เจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายเขาเร็ว ค่ะคุณแม่ ทำตามแม่นะปึ๊บแป๊บนึง ทำเราจะรอแม่ก่อนฮึบ เย้ เย้พวกเราทำตามกันได้แล้ว <laughs> ว้าวพ่อกับแม่มีวงกตสวยจังเลยหนูอยากมีบ้างจัง ฮะ เดี๋ยว ลูกยังเป็นเด็กอยู่ลูกอยากเพิ่งมีเถอะนะ แต่ลูกก็ยังเป็นเด็กอยู่อะ แม่จะที่นอนเด็กออกไปแล้ว ที่นอนเด็กออกไปแล้วนะ อ๋อเนี่ยที่นอนเด็กออกแล้ว ก็ต้องรีบนอน แม่เอาเตียงมาให้แล้วนะวางเตียงไว้ตรงนี้ เดี๋ยวแม่ขอจัด เตียงใหม่หนูก่อน เตียงใหม่หนูได้แล้วนะ หนูจะเปลี่ยนสีให้มันเข้ากันเลย ดูสิสวยมากเลยนะ ว้าวคุณแม่หนูชอบมากเลยอะ เฮ้ยนุ่ม ฮะลูกเรามีเตียงแล้วเว้ยน่ารักจริงๆเลย ลูกจ๋าเป็นไง ว้าวเวลาหนูไม่ได้เล่นหนูก็เล่นกับ ไอ้สีดูสิโคตรดีเลย ทำหนูมีของเล่นด้วยอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ลูกเราฮาจริงๆ เป็นไงลูกชอบไหม ชอบที่สุดเลยค่ะคุณแม่ รักพ่อกับแม่ที่สุด เดี๋ยวที่เรา ที่ต่อไปฉันได้โรงเรียนที่จะได้ไปแล้วเดี๋ยวฉันจะพา เดี๋ยวฉันจะถ่ายอีกนะ ฮ่าฮ่าขายบายค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ใช่แล้วล่ะ เราจะได้ไป ชมชีวิตของลูกเราอีกนะ บ๊ายบายค่ะ เอาใหม่ ฮึบ เฮ้ยตามที่เราถึงทันแล้วเกือบทันแล้วอ่ะวันพ่อแม่นี่ก็ทำเกือบทันแล้วนะเนี่ย อยากทำบ้างจังเลย ไม่ทันอีกแล้วอ่ะ ไม่ใช่สิ เฮ้ยหนูทำทันด้วย บายบายค่ะทุกคน บายบาย